อืม
ฮายสวัสดีเธอ
อืม
เป็นไรอ่ะ
ก็วาเลนไทน์นี้อะดิอดเจอเพื่อนแล้วก็บอกรักคนที่เรารักเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ก็โควิดอะดิแล้วครูก็บอกว่าให้ทำตามกฎสามม
เอ๊ะสามมอมีอะไรบ้างอ่ะ
หนึ่ง ไม่สัมผัส ไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวกัน รักษาระยะห่าง และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สอง ไม่สุงสิง ไม่ควรอยู่ในพื้นที่ที่มีผู้คนเยอะๆ และสวมใส่แมสหน้ากากทุกครั้ง สาม ไม่เชื่อคนง่าย เวลาที่มีคนมาบอกรักเรา มาชวนเราไปไหนก็ตาม เราควรพิจารณาไตร่ตรองให้ดี แล้วก็หัดปฏิเสธคนให้เป็น
โหเธอเชยอ่ะไม่เห็นต้องกังวลอะไรเลยเพราะเรามี ไลน์ Facebook Twitter Instagram เห็นไหมมีตั้งหลายช่องทางไม่เห็นจำเป็นต้องเจอหน้ากันเลยและที่สำคัญนะเธอต้องรักตัวเองและแสดงการรักตัวเองเพื่อให้คนที่รักเรามีความสุข
โอเค เดี๋ยวเราจะไลน์บอกรักแม่ แล้วก็โพสต์ เฟซบุ๊กบอกรักทุกคนเลย
ไปบ้างดีกว่าโชคดีนะ Happy Valentine ทุกคนครับ
Happy Valentine ทุกคนนะคะ